กลับมาทำงานแล้วเหรอแก
งานคือเงิน เพราะว่าเงินช่วยให้เราอยู่รอด
อืม เลิกเพ้อเจ้อแป๊บ ฉันมีเรื่องจะปรึกษาแกหน่อยอะ
ฮะ อ่ะ จะปรึกษาเรื่องอะไร
กลับมาทำงานแล้วเหรอแก กลับมาทำงานแล้วเหรอแก กลับมาทำงานแล้วเหรอแก
กลับมาทำงานแล้วเหรอแก กลับมาပြန်လာတယ်ทำงานအလုပ်လုပ်တယ်ပေါ့နော်แล้วเหรอပြီလားแกแกဆိုတာနင်အဲ့တော့กลับมาทำงานแล้วเหรอแกအလုပ်ပြန်လာလုပ်ပြီပေါ့
งานคือเงิน เพราะว่าเงินช่วยให้เราอยู่รอด งานคือเงิน เพราะว่าเงินช่วยให้เราอยู่รอด งานคือเงิน เพราะว่าเงินช่วยให้เราอยู่รอด
งานคือเงิน เพราะว่าเงินช่วยเราอยู่รอด งานคือเงินဆိုတာ งานဆိုတာအလုပ်คือဆိုတာကเงินပိုက်ဆံအလုပ်ကပိုက်ဆံเพราะว่าဘာလို့လဲဆိုတော့เงินช่วยเงินပိုက်ဆံช่วยကူညီပေးတယ်เราอยู่รอดငါတို့ရှင်သန်နိုင်ဖို့ကူညီပေးတယ်ပေါ့နော်งานคือเงินเพราะว่าเงินช่วยเราอยู่รอด
อืม เลิกเพ้อเจ้อแป๊บ อืม เลิกเพ้อเจ้อแป๊บ อืม เลิกเพ้อเจ้อแป๊บ
เลิกเพ้อเจ้อแป๊บ เลิกเพ้อเจ้อแป๊บ เลิกရပ်လိုက်တော့เพ้อเจ้อแป๊บပေါက်ကရပြောတာတွေရပ်လိုက်တော့တော်လိုက်တော့ပေါ့နော်เลิกเพ้อเจ้อแป๊บ
ฉันมีเรื่องจะปรึกษาแกหน่อยอะ ฉันมีเรื่องจะปรึกษาแกหน่อยอะ ฉันมีเรื่องจะปรึกษาแกหน่อยอะ
ฉันมีเรื่องปรึกษาแกหน่อย ฉันငါมีရှိတယ်เรื่องปรึกษาတိုင်ပင်စရာပေါ့နော်เรื่องဆိုတာအကြောင်းปรึกษาဆိုတာတိုင်ပင်တယ်အတိုင်ပင်စရာပေါ့တိုင်ပင်စရာရှိတယ်แกหน่อยแกหน่อยဆိုတာငါနင့်ကိုနည်းနည်းတိုင်ပင်စရာရှိတယ်ပေါ့နော်ฉันมีเรื่องปรึกษาแกหน่อย
ฮะ ฮะ อ่ะ จะปรึกษาเรื่องอะไร ฮะ อ่ะ จะปรึกษาเรื่องอะไร ฮะ อ่ะ จะปรึกษาเรื่องอะไร
จะปรึกษาเรื่องอะไร จะปรึกษาတိုင်ပင်တယ်เรื่องอะไรဘာအတိုင်ဘာအကြောင်းတိုင်ပင်မှာလဲပေါ့နော်จะปรึกษาเรื่องอะไร